เรามีปัญหาทางด้านทุนด้านเงินในการเรียนเนี่ยค่ะก็คือเราไม่สามารถกู้กยศเหมือนเพื่อนๆได้ค่ะแล้วก็ แล้วก็ในการเรียนเนี้ยเราเราอยากจะเรียนบางบางด้านเนี้ยค่ะเราไม่สามารถสมัครได้เพราะว่าเขาจะใช้เอ่อ ต้องมีสัญชาติเช่นแบบ พยาบาลรับราชการครูอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่สามารถเรียนได้อย่างเงี้ยค่ะ การเดินทางก็ลำบากมากเลยค่ะกว่าเราจะมาได้เราต้องไปขอหนังสือรับรองซึ่งมันมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก
โครงการของคณะเราเนี่ยจริงๆแล้วก็ตั้งแต่มีการตั้งเป็นคณะนิติศาสตร์แล้วก็ดูแลให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายมาโดยตลอดนะคะแต่เราเพิ่งแยกตัวออกมาเป็นโครงการคลินิกกฎหมายนเรศวรเพื่อที่จะดูแลคนที่มีปัญหาไร้รัฐไร้สัญชาติเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นคลินิกที่รักษาโรคไร้รัฐไร้สัญชาติซึ่งเป็นโรคเฉพาะทางสำหรับ กลุ่มคนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเจอว่าในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยมีหลายๆจังหวัดมีอาณาเขตติดกับต่างประเทศนะคะเช่นจังหวัดตากก็ติดกับเมียนมาเราก็เลยเจอกลุ่มคนที่มีปัญหาสถานะบุคคลเนี่ยจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวรวมถึงในมหาวิทยาลัยเราเองเราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือคนกลุ่มนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นกลุ่มนิสิตไร้สัญชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าคนนะคะแต่ว่าเท่าที่เราเรคคอร์ดไว้เนี่ยก็จะมี ยี่สิบเจ็ด คนใน ยี่สิบเจ็ด คนนี้ค่ะปัจจุบันเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยประมาณ สิบ คนนะคะ แล้วที่จบไปแล้วเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด เอ่อ สิบเจ็ด คนนะคะใน สิบเจ็ด คนเนี่ยก็ได้รับการรับรองสิทธิ์ในสัญชาติไทยไปแล้วประมาณ สิบสี่ คนก็เหลืออีกประมาณ สองถึงสาม คนนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เกิดนอกประเทศไทย สอง คน แล้วก็เกิดในประเทศไทยอีกหนึ่งคน แต่ว่านิสิตเหล่านี้ค่ะเขาประสบปัญหาเรื่องของสถานะการเงิน เขาก็เลยจะต้องดูแลตัวเองก่อน ก็เลยทำให้การยื่นคำร้องของเขาเนี่ยมันเลทกว่าคนอื่นนะคะ ส่วนมากนิสิตจะมาด้วยปัญหาก็คือว่าเขาอยากจะมีสัญชาติไทยก็คือเด็กๆจะรู้แค่ว่าตอนนี้หนูยังไม่มีบัตรประชาชนหนูอยากได้บัตรประชาชนแล้วเขาก็จะถามว่าจะทำยังไงซึ่ง เราก็จะต้องสอบถามเขาในเบื้องต้นก่อนนะคะว่านิสิตเหล่านั้นเนี่ยเขาเกิดในประเทศไทยหรือเกิดนอกประเทศไทยซึ่งถ้านิสิตเกิดในประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องไปเริ่มจากการมีหนังสือรับรองการเกิดหรือสูติบัตรซึ่งพอนิสิตทราบแล้วเนี่ยว่าเขาจะต้องทำอะไรเนี่ยค่ะเขาก็จะกลับไปดำเนินการด้วยตัวเองทีนี้สำหรับนิสิตบางคนซึ่งเขาเนี่ย ไม่เข้าใจว่าจะต้องดำเนินกระบวนการแบบไหนเนี่ยทางเราก็จะมีการทำความเห็นทางกฎหมายแล้วก็แจ้งไปที่อำเภอให้อำเภอเนี่ยค่ะช่วยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็รับคำร้องของนิสิตอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คลินิกกฎหมายเราเนี่ยช่วยนิสิตได้ในเรื่องของสัญชาติค่ะ
อืมต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
แต่ละเคส
ก็คือระยะเวลาเนี่ยมันจะมีกำหนดไว้ตามกฎหมายอยู่แล้วอะค่ะเช่นถ้าเกิดเรามีพยานหลักฐานครบเรายื่นคำร้องไปปุ๊บเนี่ยโดยประมาณก็คือเขาจะใช้เวลาพิจารณาคำร้องประมาณสิบห้าวันเพื่อที่จะบอกเราว่าตอนนี้เขาเริ่มกระบวนการรับคำร้องแล้วนะเราก็จะนัดสอบพยานหลังจากสิบห้าวันซึ่งกระบวนการถ้าเป็นเด็กที่เกิดในประเทศไทยแล้วจะขอหนังสือรับรองการเกิดเนี่ยจะใช้เวลาในการขอประมาณสัก ถ้ารวมระยะเวลาที่เขาสอบพยานด้วยอะค่ะก็จะไม่เกินสามเดือน ถึงจะได้หนังสือรับรองการเกิดหรือสูติบัตรมา ซึ่งหลังจากที่มีเอกสารรับรองการเกิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องไปสู่กระบวนการที่จะขอรับรองสิทธิ์ในสัญชาตินะคะซึ่งกระบวนการรับรองสิทธิ์ในสัญชาติเนี่ยก็จะใช้เวลาอีกประมาณปีกว่าค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่รวบรวมพยานหลักฐานยื่นในอำเภอพิจารณานะคะแล้วก็ตรวจสอบประวัติอาชญากรในกรณีที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วก็ส่งไปในระดับ กรมนะคะกรมการปกครองก็จะตรวจสอบเอกสารอีกครั้งหนึ่งเราก็จะตอบกลับมา ก็จะประมาณนี้ค่ะคร่าวๆ
สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสานะคะ ตอนนี้เป็นนิสิตปโทอยู่คณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็คือพ่อแม่ค่ะ พ่อแม่ของหนูเนี่ยย้ายมาจากประเทศพม่า เนื่องจากเหตุการณ์ไม่สงบ ก็คือพม่ากับรัฐกะเหรี่ยงเขามีการสู้รบกันนะคะ ค่ะ ก็เลยทำให้พ่อกับแม่เนี่ยอพยพมาอยู่ตรงชายแดนของอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ หลายเรื่องมากเลยนะคะสำหรับตัวหนูก็คือตั้งแต่ตอนหนูเข้ามาเรียนปตรีใช่ไหมคะก็คือเราจะมีแบบว่า เรามีปัญหาทางด้านทุนด้านเงินในการเรียนเนี่ยค่ะก็คือเราไม่สามารถกู้กยศเหมือนเพื่อนๆได้ค่ะแล้วก็ แล้วก็ในการเรียนเนี้ยเราเราอยากจะเรียนบางบางด้านเนี้ยค่ะเราไม่สามารถสมัครได้เพราะว่าเขาจะใช้เอ่อ ต้องมีสัญชาติเช่นแบบ พยาบาลรับราชการครูอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่สามารถเรียนได้อย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็ การเดินทางก็ลำบากมากเลยค่ะกว่าเราจะมาได้เราต้องไปขอหนังสือรับรองซึ่งมันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากค่ะ ค่ะตอนนี้ก็คือหนูหนูยังไม่ได้นะคะหนูก็ยังอยู่ในช่วงที่ดำเนินการก็ได้อาจารย์อาจารย์ใหม่นะคะช่วยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำค่ะ ทำให้หนูแบบว่าเข้าใจกระบวนการหลายๆอย่างมากขึ้นค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าหนูได้สัญชาติแล้วใช่ไหมคะหนูก็อยากจะทำงานแบบรับราชการครูอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นงานที่มั่นคงแล้วก็หนูรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบเหมือนเราได้ช่วยเหลือแบบนักเรียนได้สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งมันก็มีประโยชน์ต่อสังคมอยู่นะคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆต้องขอบคุณนิสิตที่เข้ามาเป็นกรณีศึกษาให้เรานะคะเพราะว่านิสิตที่เข้ามาปรึกษาเราเนี่ยเราก็จะขออนุญาตตัวนิสิตทุกคนด้วยเหมือนกันว่าเราจะขอเอาเรื่องราวของนิสิตเหล่านี้ค่ะไปถ่ายทอดให้กับนิสิตคณะนิติศาสตร์ซึ่งเรามีวิชาหลายๆวิชาที่จะช่วยช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ได้เหมือนกันนะคะก็คือมีวิชากฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลวิชากฎหมายสิทธิมนุษยชนแล้วก็วิชาวิจัยทางนิติศาสตร์นะคะซึ่งสามวิชานี้ค่ะจำเป็นที่จะต้องเอ่อมีตัวอย่างกรณีศึกษาซึ่งก็อาศัยเหล่าข้อเท็จจริงจากนิสิตที่ไร้สัญชาติเนี่ยค่ะนำมาใช้เป็นกรณีศึกษาที่เรียนรู้กันในหมู่นิสิตคณะนิติศาสตร์แล้วเราก็จะเอาไปหาทางออกให้เนื่องจากปัญหาที่เขาเจอเนี่ยเป็นปัญหาในเชิงวิชาการนะคะซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องเอากฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลเนี่ยมาปรับใช้เพราะฉะนั้นเด็กๆในคณะนิติศาสตร์เนี่ยก็จะได้เล่าเรียนเรื่องราวของพวกรุ่นพี่ต่างๆที่เป็นนิสิตในมหาวิทยาลัยของเรา นอกจากนี้นะคะกรณีศึกษาเหล่านี้เนี่ย ก็มีส่วนสำคัญที่เรานำไปใช้ในการผลักดันให้เกิดการแก้ไขกฎหมายนโยบายในระดับประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีศึกษาที่เป็นกลุ่มนิสิตเองนะคะนำไปสู่การ ยื่นข้อเสนอเพื่อขอแก้ไขตัว พระราชบัญญัติของกยศค่ะเรื่องเงื่อนไขในการกู้ยืมเงินกยศ ว่า จากเดิมเนี่ยกำหนดไว้ว่าบุคคลสัญชาติไทยเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ในการกู้ยืมนะคะตรงนี้ก็ ก็ควรที่จะขยายไปจนถึงบุคคลทุกคนที่เรียนในสถานศึกษาในประเทศไทยด้วยหรือแม้แต่เรื่องของนามสกุลเหมือนกันที่น้องเขาพูดเนี่ยนะคะก็จะมีประเด็นปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัติชื่อสกุลซึ่งเป็นกฎหมายดั้งเดิมของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะคะในช่วงนั้นเนี่ยเราก็กำหนดไว้ว่าคนที่จะขอตั้งนามสกุลได้เนี่ยก็จะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า คนที่เป็นคนไร้สัญชาติเนี่ยนะคะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วเขาเองก็มีความต้องการนะคะที่จะได้บริโภคสิทธิ์ในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาเขาก็ควรที่จะสามารถที่จะตั้งนามสกุลของตัวเองได้ซึ่งตรงนี้ค่ะ กฎหมายทั้งสองตัวที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการแก้ไขกฎหมายอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะก็สำหรับนิสิตนะคะถ้า ตัวเองกำลังคิดว่าฉันเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติหรือเปล่า แล้วอยากจะเข้ามาตรวจสอบนะคะสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยนิสิตก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่คณะนิติศาสตร์นะคะ ก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ของสำนักงานคณะนิติศาสตร์นะคะ ก็คือ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ โทรเข้ามาแล้วก็แจ้งท่านพี่ที่เขาอยู่ประจำออฟฟิศนะคะ ว่าต้องการที่จะขอคำปรึกษากฎหมายด้านไหน เดี๋ยวพี่เขาก็จะส่งเรื่องมาให้อาจารย์เอง หรือว่านิสิตสามารถที่จะเข้าไปใน Facebook Page นะคะ ของคลินิกกฎหมายนเรศวรเพื่อสิทธิมนุษยชน ก็พิมพ์คำว่าคลินิกกฎหมายนเรศวรใน Facebook ก็จะปรากฏเพจของเราขึ้นมา ก็ไม่ว่าช่องทางไหนก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยอาจารย์ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับกลุ่มคนที่เป็นเจ้าของปัญหาเนี่ยอาจารย์อยากให้ เอ่อเราเริ่มแก้ปัญหาจากตัวเราเองนะคะ ต่อให้มาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ ช่วยให้คำแนะนำได้เท่านั้น แต่บุคคลที่มีส่วนสำคัญในการที่จะแก้ปัญหาเนี่ยก็คือตัวนิสิตหรือเจ้าของปัญหานะคะ ก็ฝากให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ถ้ามีอะไรที่คลินิกกฎหมายเราช่วยได้ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ เราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะ